สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ทีนี้ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องการสวดมนต์ก็มีคนถามผมกลับมาว่า แล้วถ้าเกิดในกรณีที่เข้าใจว่าตัวเองดวงตกนะครับ ควรจะสวดมนต์บทไหนดีหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็ไปค้นคว้ามาแล้วนะครับ การสวดมนต์ ที่สำหรับไว้ใช้ในการแก้เคราะห์หามยามร้ายต่างๆนะครับ ก็มีอยู่ในพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งรัชกาลที่ 5 เนี่ย ท่าน ทรง เมื่อท่านยังทรงผนวชเป็นสามเณรอยู่นะครับ ท่านได้ รับคำชี้แนะจากพระเกจิอาจารย์ พระคณาจารย์ท่านหนึ่งให้สวดให้ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ ซึ่ง ท่านได้เขียนไว้ว่า เมื่อใดที่รู้สึกว่ามีเคราะห์หรือมีกรรมนะครับ นี่นะครับเนี่ยจากหนังสือนี่นะครับ นี่นะครับรายการที่ 5เนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ที่รู้ว่ามีพระเคราะห์นะครับ หรือเทวดาองค์ไหนเสวยอายุเนี่ยนะครับ ก็ ให้ทำอย่างนี้นะครับ คือพระอาทิตย์ก็ให้สวดบทอุเทตยัญจักขุมา พระจันทร์ให้สวดยันทุนนิมิตตัง พระอังคารให้สวดยสานุภาวโตยขาวัน พระพุธให้สวดสัพพสีวิสัชชาทินัง พระเสาร์ให้สวดยะโตหังปุเรน พระพฤหัสบดีให้สวดปุเรนตัมโพธิสัมภเร พระราหูให้สวดกินุสนมนวะ และพระศุกร์ให้สวดอปสันนิหิ และให้ตามด้วยพระเกศ9จบนะครับ นี่คือการสวดมนต์ตำรับในที่รัชกาลที่ 5 ทรงพระราชนิพนธ์ไว้นะครับ ทีนี้ท่านอาจารย์พอสุวรรณก็ได้แนะนำไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าในการสวดพุทธคาถาเนี่ย นะครับ ในการสวดพุทธคาถาเนี่ย มันมีอีกเคล็ดหนึ่งนะครับ เคล็ดนี้จะชื่อว่าเมื่อเราอยู่ในวันไหนก่อนออกไปทำงานให้ภาวนามนต์บทนั้นนะครับ เช่น วันอาทิตย์นะครับ สำหรับท่านที่อยู่บ้านในวันอาทิตย์ไม่ว่าท่านจะเกิดวันไหนก็ตาม หากวันอาทิตย์เนี่ยก่อนจะออกไปทำกิจการใดๆท่านสวดโมรปริตและวัตกะปริต นะครับ ก็จะเป็นการสะเดาะเคราะห์จะบังเกิดพุทธานุภาพคือให้ท่านทำอะไรก็สำเร็จนะครับ ส่วนวันจันทร์เนี่ยนะครับสำหรับวันจันทร์ไม่ว่าท่านจะเกิดวันใดก็ตามหากวันจันทร์ท่านจะต้องเดินทางออกจากบ้านไปทำงานหรือไปทำอย่างอื่นเนี่ยให้สวดอภัยปริตนะครับ ทุกวันจันทร์จะช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องเคราะห์หามยามร้ายและในกรณีที่ท่านฝันไม่ดีอภัยปริตก็จะเป็นปริตที่แก้ฝันได้อีกต่างหากด้วยนะครับ ต่อมาวันอังคารนะครับ ไม่ว่าท่านจะเกิดวันไหนก็ตามวันอังคารเมื่อท่านจะออกจากบ้านเนี่ยเขาให้ นิยมสวดบทกรณียเมตตาสูตรนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธมนต์ประจำวันอังคารนะครับ ด้วย ด้วยเหตุที่ว่าวันอังคารเนี่ยหากท่านจะไปทำกิจการงานใดๆนะครับ เมื่อสวดกรณียเมตตาสูตรออกไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดพุทธานุภาพส่งผลให้เกิดอำนาจบารมีชนะศัตรู และหมู่พาลทั้งหลายเกิดสวัสดีแก่ตนนะครับส่วนวันพุธกลางวันคือพุธเช้าก่อนออกจากบ้านเนี่ยไม่ว่าท่านจะเกิดวันไหนก็ตามนะครับควรสวดขันธปริตรเพื่อแผ่เมตตาไปยังเหล่าสรรพสัตว์นะครับและเมื่อกลับมาถึงบ้านตอนกลางคืนก็ให้สวดมนต์ บทนี้นะครับคือบทอาตานาติยปริตรนะครับ ส่วนวันพฤหัสนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดวันไหนก็ตามไม่ว่าจะเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส หรือตัววันพฤหัสเองนะครับหากท่านจะไปทำกิจการใดๆเนี่ยให้สวดรัตนสูตรนะครับ จะทำให้ท่านเกิดพลังสติปัญญาอย่างมาก และไปไหนจะเป็นเมตตามหามงคลนะครับสำหรับวันศุกร์ไม่ว่าท่านจะเกิดวันใดก็ตามนะครับ ในวันศุกร์ถ้าท่านจะออกไปทำกิจการใดๆ นะครับ ก็ให้สวดมนต์บททชัคคสูตรนะครับ โดยอานิสงส์และอานุภาพแห่งการสวด พระสูตรทชัคคสูตรนี้นะครับ จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่แคล้วคลาดภยันอันตรายทั้งปวงนะครับและไปไหนจะได้รับความร่วมมือสำเร็จเป็นอย่างดีวันเสาร์ไม่ว่าท่านจะเกิดวันใดก็ตามหากสวดบทองคุลิมานปริตรและโพชฌังคปริตรนะครับ ย่อมจะทำให้เกิดพุทธานุภาพคือปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและยศ ได้ยศได้ศักดิ์ได้อำนาจบารมีนะครับ คือ บทที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับเป็นพระปริตรอยู่ใน7ตำนานและ12ตำนานนะครับสามารถไปหาได้จากหนังสือสวดมนต์พระปริตรนะครับ โดย คาถาเหล่านี้นะครับถ้าท่านจะออกจากบ้านก็ให้ภาวนาคาถาเหล่านี้ ถ้า จิตศรัทธาจะภาวนาตามกำลังวันเช่นวันอาทิตย์6จะภาวนาบท โมรปริตรและวัตกปริตร6จบก็ได้ นะครับวันจันทร์15กำลังวัน15จะภาวนาภัยปริตร15จบก็ได้ วัน อังคารจะภาวนากรณียเมตสูตร8จบตามกำลังวันอังคารก็ได้ วันพุธเช้าจะภาวนาบทขันธปริตร17จบก็ได้แล้วตอนเย็นจะสวดอาตนาติยปริตร ได้12จบก็ยิ่งดีแต่จะยากมากเพราะ การบทสวดมนต์จะยาวมากนะครับวันพฤหัสจะสวด บทรัตนสูตรครบ19จบก็ได้แต่ก็ยาวมากนะครับ วันเสาร์จะสวดองคุลิมานปริตรและโพชคปริตรก็ได้10จบนะครับก็จะเป็นมงคลแต่หากท่านไม่สามารถสวดได้ตามกลางวันท่านจะสวดแค่ วัน สวดตามวันนะครับสวดพระปริตรตามวันวันละ1จบเท่านั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ การทำอย่างนี้นะครับ รัชกาลที่5ท่านได้กล่าวไว้ว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้แก่ตัวเองทุกวัน ทำให้ ไม่ต้องไปพึ่งพาหมอดูตำหนักร่างทรงที่หลอกคนนะครับหากถ้าท่านปฏิบัติตามนี้ก็ ชีวิตท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ บทสวดที่บอกไปทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ได้หายากเลยนะครับ สามารถเข้า Google แล้วก็ search ชื่อบทตามที่ผมบอกได้นะครับ หรือท่านไปที่สองช้าซื้อหนังสือสวดมนต์7ตำนาน12ตำนานก็ได้นะครับ ก็จะบอกว่า7ตำนาน12ตำนานก็จะบอกชื่อ แล้วเราก็สวดตามพระปริตรอย่างนั้นนะครับ คำว่าปริตรเป็นบทที่แปลว่าการคุ้มครองนะครับ ถ้าท่านได้สวดบทนี้ ตามวันหรือว่าตามกำลังวันก็ตามนะครับ ด้วยอานุภาพนี้คนสมัยโบราณเชื่อว่าจะปัดเป่าเคราะห์โศกโรคภัยได้นะครับ แต่ถ้าหากไม่มีเวลาจริงๆ หรือว่าไม่ศรัทธาในพระปริตร นะครับ ก็ลองสวด3บทที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วก็คือ หลังจากถวายพรพระหรือบูชาพระไตรแล้วก็จะสวด พาหุงชินบัญชรเงินล้าน เอาแค่3บทนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันก็แล้วแต่ จะ สนใจกันนะครับ สำหรับท่านที่ยังมีปัญหานะครับ ท่านที่มีปัญหา เกี่ยวกับ ดวงชะตาจะให้รับทำการพยากรณ์บำบัดนะครับ ก็ติดต่อได้ตามนามบัตรนี้นะครับ หรือเข้าไปดูที่เพจพยากรณ์บำบัดก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังผู้อ่าน ผู้ได้ยินทุกท่านนะครับ มีความโชคดีลาภดีเจริญสุขภลีพินาศนะครับ สวัสดีครับ